อ้าวคุณหมอ แล้วเราจะป้องกันลดความเสี่ยงมะเร็งเต้านมได้ยังไงอะครับ ง่ายๆครับ ปกติเนี่ยในร่างกายของคนเราจะมีเซลล์ผิดปกติ หรือเซลล์มะเร็งเกิดขึ้นตลอดเวลาอยู่แล้วครับ แต่ระบบภูมิคุ้มกันของเราสามารถตรวจจับแล้วก็จัดการเซลล์ผิดปกติเหล่านั้นได้ทันท่วงทีก่อนที่มันจะกลายเป็นมะเร็งครับ ดังนั้นง่ายๆครับการป้องกันมะเร็งรวมถึงมะเร็งเต้านมด้วยก็คือทำให้สุขภาพเราดีครับ เราก็ต้องควบคุมในเรื่องของสิ่งที่เราควบคุมได้ ถ้าเราลดในเรื่องของการที่ไม่ให้น้ำหนักตัวมากเกินไปทำให้เราผอมหน่อย เลือกกินอาหารที่ดี กินปริมาณที่พอดี ออกกำลังกายสม่ำเสมอ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ต้องนอนให้ได้วันละประมาณสัก 8-10 ชั่วโมง ระบบภูมิคุ้มกันเราถึงจะดี พอที่ไปจัดการตัวเซลล์มะเร็งได้นะครับ นอกจากกินดี ออกกำลังกาย นอนดี ขับถ่ายให้ดีสำคัญที่สุดก็คือ เราควรจะรู้จักเต้านมของตัวเองให้ดีที่สุดครับ พยายามหมั่นคลำตรวจจับมันบ้าง เพราะบางทีเนี่ยถ้าเราเกิดคลำอะไรเจอสิ่งผิดปกติ เช่นไม่ว่าเป็นเต้านมมีก้อน บวม บุ๋ม หรือไม่เหมือนกับอีกข้างหนึ่งเนี่ยเราจะได้สามารถรีบไปหาคุณหมอครับ เพราะว่าถ้ามะเร็งเต้านม เราเจอตั้งแต่ระยะเริ่มแรกเนี่ยส่วนใหญ่สามารถรักษาให้หายขาดได้เกิน 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ บางกรณีถ้าเป็นระยะศูนย์มะเร็งเต้านมสามารถรักษาหายได้เกือบ 100%ครับ